Goodcat จี ที คันนี้นะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับ มันไปแบบโอ้มันไปจนเรารู้สึกบางทีเรารู้สึกตกใจเหมือนกันนะ แอบเสียดายนะครับ เพราะว่าคืออันนี้ทางวิศวกรเขาก็บอกมาแล้วว่า แต่เมื่อมอเตอร์มันแรงขึ้นจ่ายไฟมากขึ้นเนี่ย และนี่ก็คือ ORA Goodcat จี ที นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงหน้าตาของเขานะครับ แน่นอนครับก็คือ ORA Goodcat นั่นเองนะครับ แต่คำว่า จี ที สิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือความแรงของเขานะครับ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าแรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ และแรงบิดครับเพิ่มมาเป็น สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เรามาดูภายนอกก่อนนะครับว่ามีความแตกต่างจากตัว ORA ปกติยังไงกันบ้างนะครับ แน่นอนสีสำหรับตัว จี ที นะครับก็คือสีเทาตัวนี้นะครับ สีนี้เป็นสีที่บ่งบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษสำหรับตัว จี ที เท่านั้นนะครับ และชุดแต่งต่างๆของตัวรถคันนี้นะครับ มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความกว้างขึ้นและยาวขึ้นนะครับ เพราะมาจากชุดโปร่งหรือตัวชุด part ต่างๆ ตัวรอบรถนะครับ ชุดแต่งตั้งแต่กันชนด้านหน้านะครับ พิเศษสำหรับตัว จี ที เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ออกแบบมาสำหรับตัว จี ที เท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูตั้งแต่ลิ้นด้านหน้านะครับ ลิ้นด้านล่างเนี่ยก็เป็นลาย Kevlar พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ จี ที ตัดสีแดงนะครับ แล้วก็นี่ครับช่องตัดหรือว่าตัวรีดลมนะครับ เพื่อไประบายตัวตัดอากาศด้านล้อด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นลายแบบ Kevlar นะครับ แต่ก็เป็นตัวเป็นไฟเบอร์พลาสติกนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นตัว Kevlar แท้นะครับ ก็เป็นลายต่างๆนะครับ อ่ะ ด้านข้างของตัวรถนะครับ สิ่งที่มันเด่นเลยก็คือตัวล้อนั่นเองนะครับ ตัวล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เรียกว่าไซส์ยางเนี่ยจริงๆก็ตัวเหมือนกับตัว Altra นั่นเองนะครับ แต่ว่าล้อเนี้ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัดเป็นตัวสีแดงตรงนี้พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวซุ้มด้านข้างก็เป็นลาย Kevlar เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไล่มาตรงถึงด้านข้างตัวรถนะครับ และด้านท้ายของตัวรถนะครับ จุดที่มันแตกต่างและเด่นเลยก็คือนี่ครับ อ่า สัญลักษณ์ตัวสปอยเลอร์นะครับ พร้อมกับโลโก้ จี ที นั่นเองครับ ก็แน่นอนครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกนะครับว่าตัวรถคันนี้เป็นตัว จี ที อีกอย่างนึงนะครับ แล้วมาที่ด้านท้ายรถกันนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ตรงตำแหน่งตรงนี้อีก ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็เขียนว่า จี ที เช่นเดียวกันครับ และสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากทีเดียวเลยนะครับ ก็คือตัว diffuser ตรงนี้พร้อมกับใส่ เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับ สีแดงตัดกับ Kevlar นะครับ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าดูจากท้ายรถนะขับตามกันมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายๆ คนเรียกร้องกันมานะครับ ก็คือนี่ครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็สามารถเตะเปิดได้แล้วในครั้งนี้นะครับอ่ะไม่เปิดครับ ไม่เปิดก็ลองกดดู อาจจะต้องมีตำแหน่งการเปิดนะครับ ผมก็เพิ่งรับรถมาก็เลยไม่ได้ทดสอบอะไรอ่า ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ก็อาจจะลำบากในการปิดเปิดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะมีมาให้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมและภายในของตัว ORA Goodcat จี ที นะครับ แน่นอนครับ คือเข้ามาเนี่ยสัมผัสได้กับความเรียกว่าเป็นรถในสไตล์ จี ที นั่นเองนะครับ ก็คือเบาะดำตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็ belt นี่ครับเป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ คอนโซลเนี่ยครับเนี่ยเป็นสีดำตัดกับสีแดง พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะครับทำให้บรรยากาศในรถโดยรวมเนี่ยเรียกว่ามันดูมีความสปอร์ต luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ และสิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย ก็ว่าได้กับการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเขาเหมือนตัว ORA นะครับเขาก็ฟังเสียงของผู้ใช้นะครับ ว่าต้องการอะไรกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ฝาท้ายและและอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกิมมิกนะครับ ก็คือนี่ครับ ตัวกระจกนั่นเองนะครับ กระจกทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ ก็คือเขาเป็นทำเป็นสัญลักษณ์รูปแมวเล็ก ๆ นะครับ พร้อมกับไฟสองหน้านะครับ ปกติไฟจะอยู่ตำแหน่งนี้นี่ แต่ไฟอันนี้ครับ นี่โอ้โห เรียกว่าไฟเหมือนแบบว่าเป็นดารานะครับ คือดาราหน้ากล้องเนี่ยเออใช้ไฟอย่างเงี้ย อันนี้ผมให้สิบเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการที่แบบเรียกว่าการปรับปรุงที่ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับไฟตำแหน่งแต่งหน้าหรือว่าการมองต่างๆนะครับทำให้ดูหน้าเราสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ และในส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็เบาะคนนั่งข้างๆเนี่ยก็ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าทั้ง สอง ด้านนะครับ ในตำแหน่งเบาะคนขับนะครับ ก็สามารถปรับได้ หก ทิศทางนะครับ พร้อมกับสามารถนวดแล้วก็เป่าลมแอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และตำแหน่งคนนั่งด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง แต่พิเศษก็คือสามารถปรับนวดได้เช่นกันนะครับ และอีกอย่างนะครับ ก็นี่ครับ ก็หัวหมอนนะครับ ก็ปั๊มโลโก้ตัว จี ที นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้นะครับเป็นตัวรถในรูปแบบ จี ที นั่นเองนะครับ และการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สมรรถนะเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาได้ทดลองขับกันแล้วนะครับกับ Goodcat จี ที เนี่ยเรียกได้ว่านะครับคันนี้สิ่งที่ผมรู้สึกสัมผัสได้เลยก็คือแรงม้ากับแรงบิดที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยสิ่งที่แตกต่างเลยจากตัว Goodcat ปกตินะครับ คืออัตราเร่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือลอยๆอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เนี่ยคือโหมดตอนนี้คือเป็นโหมดปกตินะครับ ผมไม่ได้ปรับสปอร์ตอะไรเนี่ย พอกดคันเร่งเท่านั้นนะครับ เนี่ย ชูดไปปุ๊บ ร้อยสามสิบแล้ว คือมัน เรียกว่าอัตราเร่งแบบมันทำให้มีความเป็น จี ที แบบดีขึ้นมากๆเลยครับ อันนี้รู้สึกได้เลย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่า แอบเสียดายนะครับ เพราะว่าคืออันนี้ทางวิศวกรเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาไม่ได้ปรับปรุงช่วงล่างอะไรเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับตัว จี ที นะครับ เพราะว่าด้วยความเร็วหรือความแรงที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ตัวคันเร่งดีแล้ว ความเร็วดีแล้ว แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยพอมันไม่ได้ปรับนะ มันมีอาการเด้ง เล็กๆนะครับ ทำให้รู้สึกว่าพอมีความเร็วสูงเนี่ย ใช้ความเร็วสูงเนี่ย ตัวรถอ่ะมันมีมีอาการแบบ คือมันหวิวๆ มันเด้งๆ นุ่มๆนะครับ แต่พอเวลาวิ่งความเร็วต่ำเนี่ย มันกลับ มีแรงแบบเหมือนแรงบั๊มหรือแรงกระแทกขึ้นมานะครับ อันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความแบบแปลกๆในการเซตช่วงล่างของเขานะครับ แล้วตัวรถเนี่ยมันมีแบบเขาเรียกครับ มีความกว้างขึ้นยาวขึ้น คือกว้างขึ้นกับยาวขึ้นเนี่ย ตอนแรกผมก็คาดหวังว่า เอ้ย มันอาจจะเป็นฐานล้อที่มันกว้างขึ้นหรือเปล่า แต่สุดท้ายเนี่ย มันกลายเป็นชุดโป่งของตัวรถนะครับ ที่มัน ทำให้ตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับพี่แพนด้วยนะครับ Daydream Drive นะครับ ก็ อันเนี้ยนะครับก็คือเรานั่งกันมาเนี่ย รวมน้ำหนักพร้อมช่างภาพผมเนี่ยเกือบ เรียกว่าประมาณเกือบสามร้อยโลนะครับ ผมก็หนักพอสมควรเหมือนกัน กดคันเร่งเนี่ย คือความเร็วสูงสุดใน spec sheet เนี่ยบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่สูงสุดเมื่อกี้ที่ผมทำได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่แพน
หนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
อืม แล้วขึ้นพี่แพนว่าไงครับ มันเร็วไหมผมรู้สึกว่ามันเร็วนะ
เร็ว
เร็วมากนะสำหรับรถกับน้ำหนักเราที่มันอยู่บนรถเนี่ยเออเร็วมากอ่ะ
เร็ว อืม เพราะรุ่นเดิมเนี่ย ถ้าวิ่งร้อย ร้อยยี่สิบแล้วเรากระแทกคันเร่งเนี่ย มันจะมีแรงดึงไม่เยอะ แต่อันเนี้ยมันรู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงเหมือนกันนะ
เออ มันไปแบบโหมันไปจนเรารู้สึกเราบางทีเรารู้สึกตกใจเหมือนกันนะแบบกดครั้งแรกๆอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยค่อยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันขับสนุก เนี่ยใช้ได้เลย แต่พี่แพนว่าไงครับกับเรื่องช่วงล่างมันเนี่ย
ช่วงล่างอ่ะคิดว่าทำมาเอาใจตลาดหลักอ่ะ ก็คือคนเป็นคนทั่วไปแหละ
อืม
ไม่ใช่นักซิ่ง
อืม
ทีเนี้ยพอช่วงล่างมันเหมือนกับตัว ห้าร้อย Ultra ปุ๊บ ซึ่ง ห้าร้อย Ultra ก็ไม่ใช่รถที่นุ่มนวล
อืม
คือผู้ใหญ่นั่งอาจจะมีบ่น แต่ว่าเด็กวัยรุ่นนั่งแล้วโอเค ภาพรวมของมันเลยออกมาก็คือเป็นรถที่ไวทางตรง
อืม
มีแรงไว้เร่งแซงอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่รถที่เอาไปเล่น เอาไปเล่นโค้งแล้วสนุก อ่า ยังไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ เพราะด้วยการบัมป์เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนเร็วๆครับ
อืม
เนี่ยมันจะมีอาการแบบ เนี่ยรถมันโยนโยนหน่อยหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเสียวๆนะเพราะเนี่ยที่ผมวิ่งอยู่ร้อยเดียวเองเนี่ยพอรถมันโค้งเยอะเนี่ยมันรู้สึกว่า
อ่า
เหมือนมันจะออกอะท้ายมันจะไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้ง
ครับอาการ อาการคล้ายรถที่สปริง สปริงเกินโช้ค
อืม
อ่า อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่ามันมีมันจะมีความสะเทือนส่วนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเกินจำเป็นโผล่มาหน่อยนึงแต่เวลาเราหักเลี้ยวแรงๆจริงอ่ะมันกลับ
อืม
ไม่ได้หนึบไม่ได้อยู่อย่างที่คิด
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอาการอาการนี้จะคล้ายๆกับพวกเหมือน Civic Dimension สมัยก่อนอ่ะ
อืม
อ่าสปริงแข็งแล้วโช้คมันเอาไม่อยู่
อืม
แก้ได้ด้วยการเปลี่ยนโช้ค
ใช่ ผมว่า ถ้าคิดว่าจะขับคันนี้แบบ คือเป็นสายซิ่งอ่ะ
อืม
ควรจะไปปรับช่วงล่าง
ใช่
แต่ถ้าแบบใช้งานทั่วไปเลยหน้าตาประมาณนี้สีเนี่ย โอ้โห ดูซิ่งแล้ว อันเนี้ยถือว่าใช้ได้แล้ว เลยในโหมดการขับขี่ของเขาแต่ละโหมดก็มีเหมือนตัว Ultra ห้าร้อย ปกติเลย ตั้งแบบตั้งแต่สปอร์ต แล้วก็มี Eco Mode Eco Plus แล้วก็เป็นโหมดปกตินะครับ ก็เรียกว่ามี ให้มาปกติ แล้วตัวเนี้ยเขาก็เคลมไว้วิ่งที่ ห้าร้อย แต่ดูแล้วเนี่ย คือถ้าคันเร่งเร็วขนาดเนี้ย ผมว่านะ ถ้ากดเต็มๆอ่ะ ผมว่า สามร้อย เกือบ สี่ร้อย เนี่ยก็เก่งละ แต่ถ้าใช้งานปกติเขาบอกว่าก็โอเค มันก็เรียกว่าจ่ายพลังงานปกติทำให้เวลาขับรถติดๆเนี่ย ก็น่าจะวิ่งได้เกือบๆ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ ครับผมในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Ultra นะครับ ก็คือเนี่ยความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ถือว่ารับได้นะครับ ก็คือเสียงลมที่เข้ามาปะทะตัวรถเนี่ย ก็ไม่ได้แน่นมาก แต่พอ ความเร็วสักเนี่ย ขึ้นไปสัก ร้อยสิบ ร้อยยี่เนี่ย เรียกว่าดังค่อนข้างเยอะขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ พอด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบอยู่แล้ว พอ คือตัวรถเนี่ย พอมันมีเสียงลมปะทะเข้ามาเยอะๆเนี่ย ก็ถือว่าเก็บเสียงก็ได้พอประมาณหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ว่าดีมากมายอะไร แต่ว่าถือว่ารับได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาทำ Launch Control กันดูนะครับ Launch Control นะครับ ปิด อี เอส พี โหมด Sport เบรกเท้าซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เท้าขวาจมคันเร่ง สาม สอง หนึ่ง พลังงานไม่พอครับ ตายแล้ว เออ บอกวิธีใช้แล้วกัน
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตมันเหลือน้อยก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลองโหมดปกติแล้วกัน อ่ะ กดเบรกเท้าซ้ายกดขวาออกไปเลยแล้วกันครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ถึงร้อย หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็ คือช่วงต้นเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่ามันเหมือนแหลกไปนิดนึง พอได้แบบความเร็วคงที่ของเขาแล้วสักประมาณแบบ สิบยี่สิบ ออกตัวสักพักนึงเนี่ย มันชูดออกไปได้ค่อนข้างเร็วทีเดียว ผมว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่แบบ เจ็ดแปด วิ เมื่อกี้พี่แพนเนี่ยเอารถไปลองมาแล้ว พี่แพนได้ประมาณตัวเลขเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยโหมดสปอร์ตโดยไม่ต้องใช้ Launch Control อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาทีครับผม
อืม เรียกว่าตัวเลขถ้าเทียบกับตัวเดิมครับพี่แมน
ตัวเดิมตอนที่พี่ลองนั่งคนเดียวเหมือนกันตัวเดิมพี่ได้เก้าวิ
โหเรียกว่าตัวเลขแบบออกมาค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืมถ้าเทียบกันกับตัวเดิมเนี่ยโอ้โหถือว่าแรงคือลดระดับศูนย์ถึงร้อยอ่ะ หายกันเป็นวิเนี่ยเรียกว่าหายกันเป็นคันเลยแล้วกันถ้าออกตัวชูดพร้อมกันเนี่ย ถือว่า เร็วขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัว จี ที ตัวนี้ครับ ครับผมเรามาสรุปโดยรวมสำหรับตัว Goodcat จี ที กันนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนครับหน้าตาของเขาและสีของเขานะครับเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยทำมาเฉพาะตัว จี ที และสีตัวนี้นะครับก็บ่งบอกว่าตัวนี้คือ Goodcat จี ที นั่นเองครับโดยรวมถามผมผมมองว่ามันสวยขึ้นนะครับภายในเนี่ยที่เป็นดำตัดกระแดงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีทีเดียวนะครับทำให้ดูแบบมันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของสมรรถนะนะครับก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจ่ายไฟและทำให้กำลังแรงม้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีการขับขี่ที่ค่อนข้างดีและก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานที่ถ้าคุณเป็นคนขับรถในแบบ performance ที่แบบต้องการเร่งแซงหรือว่าการขับขี่ที่ค่อนข้างเร็วนะครับคันนี้ตอบโจทย์ได้มากๆนะครับแต่แน่นอนครับช่วงล่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับมันเหมือนตัวอันต้าปกตินะครับทำให้ถ้าเป็นคนขับรถที่ค่อนข้างเร็วนะครับผมแนะนำว่าเปลี่ยนช่วงล่างจะดีกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเสียดายสำหรับตัว จี ที ตัวนี้นะครับและในการขับขี่ของเขาเนี่ยระยะทางในเบสของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับแต่เมื่อมอเตอร์มันแรงขึ้นจ่ายไฟมากขึ้นเนี่ยระยะในการขับขี่เนี่ยอาจจะโดนลดทอนลงไปนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเหมือนเครื่องยนต์ที่มันมีกำลังมากขึ้นอัตราการฉีดน้ำมันก็มากขึ้นมอเตอร์ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ากินไฟมากขึ้นทำให้การกินแบตเตอรี่ของเขาก็มากขึ้นตามเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยระยะทางเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมีโอกาสได้มาทดสอบกันอีกทีนะครับว่าอัตราการกินไฟของเขาเนี่ยระยะทางมันจะสูญเสียไปมากน้อยแค่ไหนครับแต่ถ้าถามผมณวันนี้ที่ผมมาทดสอบเนี่ยจากกรุงเทพมาแถวชลบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ราวๆหน้าตัวเลขนะครับที่แจ้งไว้อะประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับที่วิ่งได้แต่ผมวิ่งมาเนี่ยระยะทางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะครับมาถึงร้านอาหารเนี่ยหน้าไมล์ตอนนี้มันแจ้งว่าผมสามารถวิ่งได้อีก สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับเรียกว่าหายไปจากปกติอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับก็ถามผมผมมองว่ามันรับได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยขับแบบใช้ชีวิตปกติเลยไม่ได้ขับแบบประยงประหยัดอะไรกันเลยนะครับถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับคืออัตราเร่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบเรียกว่าขับไปเนี่ยมันอาจจะไม่ตามเท้าเท่าตัว จี ที นะครับตัว จี ที เนี่ยเร่งแซงหรือว่าอัตราการเร่งต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทันใจกว่ามากๆนะครับอ๋อและพิเศษสำหรับคันนี้นะครับมันมี Launch Control ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิคหรือของเล่นเล็กๆสำหรับตัว จี ที คันนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมมาทดสอบก่อนที่จะประกาศราคาดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าตัวอันตรามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมคิดว่ามันแพงกว่าเล็กน้อยนะครับ คือถามผมตัวเลือกตัว จี ที คันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับรถไฟฟ้าสำหรับ Goodcat นะครับ คันนี้ก็เป็นมาในสายสปอร์ตนั่นเองครับ ยังไงผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ